สวัสดีทุกคนอยู่ผมนะครับ DarknessX Game น้องสกิลทุกคนผมจะมาเล่น One Punch Man The Strongest นะในเซิร์ฟเวอร์ 405 ครับ ในวันที่ 10ไหมหรือเปล่าวะ 11ประมาณนั้นแหละผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะก็คือ นั่นแหละครับทุกคนผมจะมานะเล่นให้ทุกคนดูละกันนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตพลังแล้วก็จะพาทุกคนไปดูนะว่าผลปลดล็อกอะไรบ้างแล้วทำไมพลังผมถึงขึ้นเยอะขนาดนี้นะ ผมจะถอนทิกด้วยตอนนี้อันดับพลังผมก็อยู่ที่13นะถึงจะขึ้น top server ไม่ได้อันดับ10ไม่ได้แต่ว่าผมขึ้นอันดับที่13ได้ก็เก่งเท่าไหร่แล้วนะ ผมเคยสูงสุดก็คืออันดับ7เองเพราะว่าตอนนั้นคือ ผมไม่รู้ทำมีท่าไหนอยู่ดีมันคืออันดับ7เฉยเลยอันนั้นคือสูงสุดของผมแล้วนะ ผมต้องการพลังประมาณ 20,000 ครับทุกคนจะขึ้นอันดับ10ได้นะ ก็เนี่ยทุกคน ผมจะพาทุกคนมาดูแล้วกันนะ แล้วก็ผ่านด่านครับผ่านด่านผมอยู่ที่37ครับเนาะผมยังไม่ได้ไต่ มันเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ นักก้าใช่เพราะผมเอา ไอ้พลังงานเนี่ยไปทุ่มกับโจซีให้มันขึ้นบวก2เนาะ แล้วก็โจซีผมอยู่ที่22ครับ เนาะเซตที่ผมใช้นะทุกคนผมจะให้ดูเนาะ เนี่ยทุกคนผมใส่เซตโจมตีความเร็วแล้วก็ HP 2ชิ้นเนาะ เพราะว่าโจซีเนี่ยมันมีคนแนะนำผมบอกว่าให้เราใส่ ยืนแท้งก็พอนะผมเลยคิดว่าใส่ยืนแท้งแหละดีแล้วเพราะ damage อะ ผมว่า damage จากโจซีที่มันแรงๆมันแรงก็เพราะว่าไอ้นี่เว้ยทุกคน มันแรงก็เพราะว่า skill สนามพลังของมันนะ จะได้ดีก็คือต้องเล่นกับวัคซีนแมนนะแต่คือผมยังไม่ได้วัคซีนแมนไง ใช่ แล้วตอนนี้ก็จะมีอะตอมิกมาแล้วแต่ว่าผมก็ยังไม่ใช้อะตอมิกอยู่ดีนะ เพราะผมไม่ต้องการตัวละครอะไรเลยตอนนี้ผมต้องการแค่ โซนิกใช่เพราะผมเอาไปตีบอสได้นะก็คือใส่ HP 2ชิ้นครับทุกคนของผมเนาะ คือเนี่ยเป็นสีฟ้าชิ้นแรกของผมนะไอชุดเดทเนี่ยแต่คือไม่ได้ของดีมาไง แล้วพลังมันเด้งเยอะมากนะ ตาผมก็อัพเบล40นะครับทุกคนใช้2ดาวเนาะแล้วก็ตาระดับมังกรของผมก็1ดาวครับเบล35นะ ตามนั้นกิลก็ทิ้งห่างเหมือนเดิมครับเพราะกิลผมอ่ะ ผมบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแหละว่าตอนแรกอ่ะ พิเซน เขาชื่ออะไรพิไซเดน ก็คือคุณพิไซเดนเนี่ยทุกคนเขาอยู่กิลของ เนี่ยทุกคน อยู่กิลของคนนี้ครับเดี๋ยวผมหาก่อน พีนอยส์เขาอยู่กิลของคนนี้เว้ยทุกคน นะพิไซเดนเนี่ยเขาอยู่กิลของคนนี้ตอนแรกนะอยู่กับกิลของคนนี้เว้ยแต่ว่าพอเขาออกมาเข้ากิลแบ็กกราวแทนเนี่ย อีกิลเนี่ยแม่งตกอันดับลงมาเลยเว้ยจากอันดับ2อ่ะไปอันดับที่13เนี่ยทำให้กิลไทยแลนด์โน1ขึ้นมาแทนเพราะว่าไทยแลนด์โน1มันก็จะเป็น กิลของ top server เหมือนกันครับทุกคน2กิลนะเห็นป่ะเนี่ยไทยแลนด์โน1แล้วก็ ไทยแลนด์นมหนึ่งเห็นป่ะจะมีอยู่ประมาณ3กิลครับก็คือ top 3เนาะ top 3ของเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายเนี่ยลาดโฮป <coughs> ตามนะครับทุกคนเนาะ ก็คือที่สาเหตุที่มันขึ้นที่มันตกลงไปก็เพราะว่าอันดับหนึ่งเขาออกจากเซิร์ฟเวอร์เนาะ ตามนั้นครับทุกคนต่อไปนะผมก็จะพาทุกคนไปดูนี่ การสุ่มใช่ผมไม่เคยพาทุกคนมาดูการสุ่มเลยทุกคนผมสุ่มได้12ครั้งแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรสุ่มเรื่อยๆนะแต่ผมไม่อยากใช้เพชรเยอะเท่าไหร่นะเพราะมันไม่คุ้ม ผมจะได้เป็นวัคซีนแมนโอเคอะเพราะผมมีแผนไว้แล้วเว้ยทุกคนว่าผมจะเอาโซนิกออกนะแล้วก็ จะใช้วัคซีนแมนแทนเพราะว่าผมคิดว่าบิสคิงเนี่ย มันเก่งมากๆเว้ยทุกคนเข้าใจปะมันใช้คู่กับหน้ากากกว่าผมได้มันยังมีประโยชน์อยู่แต่ว่าอีโซนิกอะมันไร้ประโยชน์นะผมก็จะเหลือแค่ดาวเฉยๆแล้วก็ <coughs> พาไปดู figure ครับทุกคน figure ผมก็ปลดล็อกถึงกลุ่มที่5นะครับทุกคน เนาะแล้วก็เนี่ยทุกคน นี่ผมก็อัพได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะโอเคป่ะเนี่ยดูดิ แต่คือเนี่ยไออันเนี้ยผมจะได้หมดแล้วเว้ยทุกคนเนี่ยจะได้แล้วผมขาดแค่จีนัทเว้ยถ้าผมได้จีนัทมานะ ผมพูดเลยนะพลังผมจะขึ้นเยอะกว่านี้อีกแต่ว่า นั่นแหละมันไม่ขึ้นทำไงได้เนาะ ตามนั้น อ้อลืมไปพาไปดูอีกอย่างนึงเลย ช่วงเนี้ยคอนเทนต์นี้ผมมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ทำให้ผมตั้งชื่อคลิปยากมากเลยทุกคน แล้วก็ลงยิมขั้นต้นผมก็ 44% ลงยิมขั้นกลาง 39% นะครับทุกคนแล้วก็ ห้องวิจัยครับห้องวิจัยผมก็อัพจักรพรรดิเด็กได้ประมาณนี้ มีแต่1 1 1 1 1 1 1นะ แต่คือตรงที่มันได้พลังเยอะที่สุดก็คือตรงนี้เว้ยทุกคนทะลวงวิจัย กดทะลวงวิจัยไป มันจะเนี่ยทุกคนตัวอย่างการเปิดใช้งานเนาะเห็นปะมันไอพวกเลเวล1เลเวล2เลเวล3เนี่ยมันจะพลังเยอะมากๆเลยเว้ยทุกคนเช่นอัตรา damage bonus คืออันนี้โกงมากทุกคนอัตรา damage bonus เนี่ยเพราะว่าตัวโจซีผมเป็น damage bonus ครับทุกคนเนาะ damage พิเศษ นะ ก็คือและอีตรงเนี้ยทุกคนมันเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะแล้วก็สูงมากครับทุกคนผมรอจากตรงจ้างนี่อยู่นะน่าจะได้กล่องมาคือผมต้องมารีบมาทำทุกวันละตรงนี้ พยายามหาอันที่มันเป็นสีดาวสีดาวนะ แล้วก็ไป PVP กันดีกว่า จริงๆพลังผมจะขึ้นได้มากกว่านี้นะทุกคนอาจจะอยู่อันดับที่10อะไรอย่างนี้ ตามนั้นและคือผมสามารถขึ้นได้มากกว่านี้อีกเพราะว่าผมจะอัพโซนิกขึ้น3ดาวนะเพราะตอนนี้เพชรผมมีเหลือเฟือสำหรับการอัพโซนิกขึ้น3ดาวตอนนี้รอแค่พลังงานอย่างเดียวนะ ตามนั้นไปพา PVP กันเลยดีกว่าอยาก PVP กับใครดีหนอ คนนี้ดีไหม อันตรายโคตรคนนี้ จะแรงสักแค่ไหนเชียววะคนนี้มา โอ้เขาเปิดมาให้เขา buff ให้กับซัตสึมากิเขาซัตสึมากิเขา ulti ใส่ผมไปเลย เอาผมไม่ได้เขา ulti ผมไม่ได้ผมใช้จักรพรรดิโจมตีเข้ามาก่อนติด stun ครับทุกคนโจซีผมระเบิดพลังไปทีนึงครับ ติดสถานะ1ตัวครับ มูเมนไรเดอร์เขาติดไม่ย่อท้อนะครับทุกคนจากนั้นเขาก็โดนผมโจมตีไปที่ซูเปอร์ไดชายเขา ulti ของ บิสคิงเขาโจมตีใส่ผมมาโอ้โหเขา ulti ของฟูบุกิใส่ผมแรงมากๆตบ ติดกระดูกหัก1ตัวนั่นก็คือบิสคิงครับทุกคนผมใช้ลาเซนโคตะคือโป้ง เป็นไงผมโจมตี ไอ้เขาโจมตีปกติใส่ผมมารัวๆเลย ผมโจมตีโลแขนโอลมานใส่เขาแต่ติด stun ไม่ได้ครับทุกคน ผมโจมตีด้วย คลื่นบอลไปทีนึงเขาลงไปนอนกับพื้นเหลือ3ตัวแล้วทุกคนโจมตีใส่เขาตีบวกเขายิง2ตัวผมหมัดสยบมารใส่บิสคิงเขาบิสคิงเขาลงไปนอนกับพื้นผมตีใส่โซนิกเขาโซนเอ้ยผมตีใส่ทัศน์มังกิเขาโซนิกเขาลง เขาลดเลือดใกล้จะตายแล้วเขาตีใส่ผมมาผมตีบวกขยี้1ตัวคือโกลเด้นบอลผมใช้ ulti ของเอ้าเขาใช้นี่หว่าเขาใช้ ulti ของโซนิกโจมตีใส่ผม ผมใช้รัวแขนโอลมานใส่ ผมเตะเตะเตะจบเกม ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย คนไหนดีเรียกอันดับ10แล้วกัน อันดับ10อันตรายมากทุกคนจริงอันดับ10คือของเขาอันตรายมากเพราะว่า ไอ้นี่ทุกคนเพราะว่าเขาแบบไอ้นี่มากๆทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นนะว่าตอนที่ผมออกจากตรงหน้าจอเนี่ย ทุกคนจะเห็นกระป๋องม่วงผม <coughs> นะครับแต่คือเนี่ยผมพาไปดูอะไรบางอย่างเว้ยไปที่ท้าสู้นี่ก่อน ท้าสู้หายนะบุกเว้ยไม่ใช่ราชา เนี่ยทุกคนของราชาใต้ดินเนี่ยผมพยายามสู้แล้วแต่สู้ไม่ไหว นะเพราะว่าเนี่ยผมไปกับทีมใช่ไหมผมสร้าง ทุกคนจะไม่รู้นะครับว่าผมมีอีก ID หนึ่งนะครับทุกคนที่เป็น ID ของ ไอ้นี่ครับทุกคนเป็นที่ผมเคยเล่นไว้นะ เป็นประมาณหลายนี่ก่อนแล้วแหละเป็นหลายแบบหลายเดือนก่อนนะก็คือมันอ่ะมีตัวกรอบทอง1ตัวเว้ยผมเอามาแบก นะมาแบกกับไอ้รหัสไอ้เนี้ย แต่มันแบกไม่ไหวเว้ยเพราะว่ามันโหดเกินนะชั้นที่8ผมลองแบกเลยเว้ยมันแบกไม่ไหว นะตอนที่เลยคิดว่า ตอนที่ก็คือ AFK ชั้นที่8ครับทุกคนเนาะ ตามนั้นก็คือชั้นที่8อะไหวแต่ชั้นที่9ไม่ไหวเพราะแม่งโหดจัดทุกคน นะและคือตรงที่มันทำให้พลังเยอะสุดก็คือการใช้ สีม่วงไว้ทุกคนแต่ประเด็นคือตอนนี้สีม่วงผม มีไม่พอใช่ ตามนั้น อ่ะ ผมพาไปดูอีกอะไรอย่างละกันก็คือใช่ PVP ผมเอ้าทุเรศทำเปิดแล้วเหรอเนี่ย อ๋อเนี่ยผมโตอ๋อนี่ไง เฮ้ย มีคนตีผมมาผมป้องกันได้หมดเลยผมพาไปดูใครดี คนนี้ละกัน มีคนตีผมมาทั้ง4คนตีผมไม่ตายครับทุกคน โอเค ผมโจมตีใส่เขาด้วยรัวแขนโอลมาดปับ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 ติดบทขยี้ถึง2ตัวเขาใช้รัวแขนโอลมาดใส่ผมกลับขึ้นมา1 2 3ปับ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 เขาใช้ ulti ของโกลเด้นบอลใส่ผมมา1 2ใครโชคิซ่ามากึ่งไปทีหนึ่งติดบทขยี้ไป1ตัวก็คือโกลเด้นบอลครับผมใช้ ulti ปืนใหญ่สูญสลายไปทีหนึ่งครับติดสนามพลังถึง2ตัวเขาใช้ ulti ใส่ผมมาด้วย ulti ของฟูบุกิผมลงไปนอนถึง1ตัวครับผมใช้โกลเด้นบอลโจมตีเขาปับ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 เขาลงไปนอนถึง1ตัวเหมือนกันครับผมใช้หมัดสยบมาใส่โกลเด้นบอลเขาตูมตูม เขาหายเขาเกือบหายครับทุกคน ลง หน้ากากมาเขาลงไปนอนแล้วครับทุกคนเขาใช้ ulti ใส่โซนิกผมโซนิกผมลงไปนอนไหมไม่ลงไปนอนครับ ผมใช้อุโลไข่อลมานใส่เขาอีกทีหนึ่ง1 2 3ปะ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 ติด stun ไปแล้วครับทุกคนเนาะเขาใช้ลูกไข่ออโตมาใส่ผมกลับคืนมา ปะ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  ผมลงมานอนกับพื้นถึง2ตัวผมใช้ปืนใหญ่สูญสลายทีหนึ่งครับทุกคน เขาใช้พายุนรกใส่ผมมาปะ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 ผมยังไม่ลงไปนอนสักตัวหนึ่งผมยิงปกติใส่เขาไปติดไม่ย่อท้อ ผมใช้ ulti ใส่เขาไปอีกทีหนึ่งครับทุกคน1 2 3ปะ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 ติด stun ไปดูแล้วเขาก็ลงไปนอนกับพื้นอีกตัวหนึ่งครับเขาใช้รัวไข่โรมันใส่ผม แต่ ผมไม่เป็นไรครับทุกคนผมเตะใส่ฟูบุกิเขาฟูบุกิเขาโจมตีปกติใส่ผมไป เขาโจมตีปกติผมโจมตีปกติใส่เขาเหมือนกัน เขาโจมตีปกติใส่ผม ตอนนี้ทุกคนใช้ผมใช้ลวดไข่โรมันใส่เขาปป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 ติด stun ไปแล้วครับทุกคนเขาจะแพ้ไหมเนี่ยเตะเตะเตะไปทีนึงเขาลงไปละ ตีปกติปะ เขาโจมตีด้วยโลไข่โรมันใส่ผมยื้อจัด ก็เตะเตะเตะไปทีนึง โจซีอ่ะคือมันผมไปเพิ่งไปรู้มาว่า มันโกงทั้งที่แบบ คือมันโกงอ่ะทุกคนเพราะว่ามันจะมี skill หนึ่งของมันเว้ยที่เป็น skill ไอ้นี่ นี่ทุกคนเมื่อเคลื่อนไหวจะฟื้นฟู 30% ของ HP สูงสุดไม่รับ damage ต่อเนื่องคือโกงมากนะก็ skill นี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะพลังผมขึ้นได้อีกเนี่ยผมจะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับซีรีส์นี้มี30 วันเนาะทุกคนแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วแหละครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยแล้วกันนะ แล้วผมก็หาคอนเทนต์ใหม่เรื่อยๆในเกม One Punch Man มาให้ทุกคนดูแล้วกันบ๊ายบาย